สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
มาจ้ะวันนี้น้องแก้มดีใจตื่นเต้นใหญ่เลยนี่
ได้
ได้รับของฝากนะจ๊ะก็เหมือนเดิมแล้วจ้ะจากพี่เดือนเพ็ญนะจ๊ะที่ว่าเคยส่งขนมส่งอะไรมาให้น้องแก้มเลยนี่น้องแก้มก็จะไม่ไหวก็เลยปาดดูแล้วจ้ะนี่เลยพี่โยก็เลยมาบอกว่าน้องแก้มเดี๋ยวรอให้ป้าถ่ายให้ดูได้ว่าป้าเดือนเพ็ญส่งอะไรมาให้น้องแก้มนะจ๊ะนี่จ้ะมาดูกันอ่าน้องแก้มลองแกะดูเออ
ว้าวมีหมออุ้ยกระเป๋าด้วย
อื ม
แล้วก็
ในเป๋ามีอะไรดึงไหม
นี่
ดูได้ไงล่ะ <laughs> เพิ่งเปิดดู
ก็มันแข็งแข็ง
มันสูงนี่
อืม
เต็มเลย
มีอะไรดึงลูก
ชอบไหม
มีสีด้วยแล้วก็มีพวงกุญแจ
อืมโอ้ดูนี่
บอกว่าชอบไหม
ชอบมากๆเลย
ชอบมากๆเลยอืมไหนมีอะไรอีก
แล้วก็มีไข่สไปก็ขนม ขนมห่อใหญ่
อืม
ใจเต้นเลยบอกเลย
มีไข่อีกอุ๊ย
แม่งกิน
ดู
แล้วก็ขนมช็อกโกแลตไว้จิ้มช็อกโกแลตด้วยก็มีช็อกโกแลตอีกอัน
เออ ชอบไหมนะ
ย่อยมากอันนี้
อืม
ยาอาอาอันนี้ยาต้องชอบแน่
ไหนยายชอบอะไรเนี่ยดูเอ๊ะ
ขนมปี๊บ
ขนมปี๊บกันไหนน่ะลูก
เอ้ย
<laughs> คุกกี้
คุกกี้
แหมพูดจะเสียหายเลยนี่ป้าเรือนเพนเสียใจแย่เลยเนี่ยขนมปี๊บอ่ะ
แล้วก็มีตะตะวัน
อืม
ก็อันนี้เหมือนเดิมหมดเต็มเลยแล้วก็อันนี้
แก้มก็ดีใจตื่นเต้นด้วยจ้ะนี่
อุ้ยไม่เสียงรองเท้า
<laughs> นี่พวก
แล้วก็ขนม
หลานชายหลานอภัยน้องแนนอะไรก็นอนอยู่เปอยู่อะไรกันนี่แมรี่ก็ยืนอยู่นี่เลยนะจ๊ะนี่มาลุ้นน้องแก้มแกะดูของกัน
ไหล
หมดเต็มเลย
โอ้ทำไมหมดขึ้นเต็มเลยนั่นดู
อืม มันได้กินขนมดิจะได้เรียนมาไหนด้วยเนาะนี่เนาะ
หนูจะแบ่งอันไหนให้ยายดึงไหมลองดูดูแล้วค่อยอันนี้ค่อยใส่กล่องคืนหนูก็เอาแบ่งให้ยายได้หนูจะให้ขนมปี๊บนี่
ไม่รู้ให้อะไร
หนูขอบคุณ
อืม
ป้าเดือน
ขอบคุณป้าเดือนเพ็ญมากๆเลยนะคะเอาอะไรให้ยาย
แค่นี้นะให้
อืม
ขนมหนูมาอะไรก็พูดบอกป้าดีๆ
ที่ให้ขนมหนูมาค่ะ อะไรเนี่ย
พี่โยก็ต้องขอขอบคุณ พี่เดือนเพ็ญหลายๆเด้อจ้ะที่ให้ความรักความเมตตากับ
ให้อะไรยาย
น้องแก้มจ้ะแล้วก็ครอบครัวของพี่โยนะจ้ะนี่ก็มอบขนมมาให้ส่งขนมมาให้น้องแก้มบ่อยๆจ้ะขอบคุณหลายๆเลยจ้ะ
เห็นขนมแล้วแกมหิวนอนหลังจะกลับบ้านนี้ยายเด่นน่ะหนู
<laughs>
ยัง
เกณฑ์
ไหนไหนจะแบ่งให้ยายนี่
กำลังหากัน
กำลังตัดสินใจชอบมัดทั้งนั้นเลยน่ะ
ไม่รู้เลย ไม่รู้จะเอาอะไรยาย
นะ
อืม อะไรอีก
ไม่รู้จะเอาขนมคุกกี้ให้มันจะนี่นะ
เอา คุกกี้ ให้ยาย
คนไหนได้ให้กล่องเดียวนี่
แล้วก็ อ่ะ
มันเขาพูดดีมั้ย
พูดไว้แทะตอนนอน
เขาพูดไปแต่สอนนอนเลยเด็ก
โอ้หมดมันไม่ยอมออกที่น้องแก้มไอ้นี่ทำยังไงนี่
เนี่ยโปรด
หนูไม่ห่วงหิวสำเนียงนี่ คุกกี้นี่
เดี๋ยวหนูก็มากินกับยายกับบอก
ใช่
<laughs> หายไปแล้วก็มากินด้วยนี่โอ้ยจะไหวนี่ไหมกัน
เดี๋ยวนั่นมดก็มากินด้วย
เงียบโลยเร็ว
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยกระเป๋าน่ารักอะ
เออ กระเป๋าน่ารัก อันนี้เรานมอะไรแล้วนะมาชิมจะกินได้ไหม
น้องแก้มก็ดีใจเลยเด้อจ้ะนี่
นมอะไรอะ
นั่นน่ะ อืมไม่ใช่ เออนะเออ แกะดูแกะ
โอ้แกะตัว
เมลี่ไม่ต้องไปยืนบังเสาไฟอายเดี๋ยวเรามาสวัสดี เอฟ ซี เดี๋ยวไปไล่ดูไปยืนบังเสาไฟ
ก็ดูหอบของว่านี่นะ
ไปยืนบังเสาในเงามืดอยู่แทนที่จะมาทักทาย เอฟ ซี ดึง
แกะแล้วมันกินหมดละมันหมักแล้วหมดจะขึ้น
มายืนฉี่เจ้าหนุนเอาหนี่เสียอย่างเดียวเลยนะ
อ้าวก็ให้น้องแก้มออกจอแล้วเนาะ โอ้วันนี้น้อยชิ้นน้อย กินก่อนนอนเลยใช่ไหม
ให้ เต็มเปี่ยม
ไหนในกระเป๋ามีอะไรดึงลูก
อืม
เอาออกมาโชว์
<laughs>
เอฟ ซี ดึงดูมีอะไรดึง
อืมที่ปั๊มแล้วก็มีสี ก็มีพวงกุญแจแล้วก็ที่หนีบกระดาษ
ไหน
หวาน
อะไร
อืม
แก้ว
เออเอออันนี้เนี่ยเอาว่างไว้เออเนี่ยไปเลย
อืมคือ เต็มหัวเลย
ไปก็ผาดว่าผาดเบือ
ฉี
วันนี้ก็จะเตรียมตัวนอนเลยจะได้เขามาพอดีเลยได้ยิน เสมอแล้วเขาจะหอบกลับบ้านเมื่ออีกแก
โรงเรียนเขียนด้วยไหม
แกมก็ถูกอกถูกใจเลยจ้ะนี่กำลังเลือกของใส่กระเป๋าด้วยนี่
ลังเลจะให้อันไหนก็จะได้ใหญ่เลยนี่เนี่ยมองจ้องนี่แก
ไม่อยากเลขอันนี้ก็ยาย
อืม นี่
เราจะเอา ซี ไอ ละ
อยากได้อันนี้
เลขซีไอ
อืมแซมจะให้อันหน่อยดูกันนะดู
เนี่ย อันนี้ให้ยายแล้วก็อันนี้
ไม่ใช่อันนี้ก็ไว้ใส่กุญแจ กุญแจรถ
<laughs> เจ๊บาท
ตั้งแจรถกุญแจบ้านได้หมดทุกอย่างเลย
ให้มาพวงเดียวเนี่ย
ไม่มาก
ก็น่ะสีฟ้าน่ะ
ป้า
นี่ก็ทำไมหนูไม่ให้สีฟ้ายายล่ะ
มันน่ารักทุกอัน
มันน่ารักทุกอันโอ้ยงั้นก็ตายตายตายมีหลานอย่างกันนี่ทีหลังอย่ามาน่ารักขอขนมยายกินนะยายก็
เอา
อันนี้
จะไม่รักเลยที่นี่
อันนี้เคยได้แล้วมีอันนี้ด้วย
อืมอะไร
คือขนมอะไรนี่ป่าไม่รู้ลองบอกดู
อืม
เคยได้นี่มันคือขนมอะไรนี่นะ
มันเป็นขนมอะไรนะเขาเรียก
เอา
อันนี้แล้วมันเป็นขนมอะไร
แกะดูดู
มันเป็นขนมเหมือนที่อยู่ในที่มันเป็นรูปตุ๊กตา แกะไม่ออก
อืม
ง่ายแกะ
โอ้ยายเอาเลยฉีกเลยนี่ยายไม่วางเลยมือไม่วางเลย
เนี่ย ถ้าแกะออกมามันก็จะได้เหมือนอันเนี้ยอันอันนี้
เอาลองแกะดูดี
ยายไม่กล้าวางกลัวหนูเอาคืนดิ
ๆแล้วก็หนูก็จะเปลี่ยนใจดินี่นะก็หัวป่าหัวเปื้ออยู่นี่
มันนะ
วันนี้ครอบครัวพี่โยก็ไม่ได้ทำกับคงกับข้าวกินอะไรกันนะจ๊ะเพราะว่า น้องนิ้งเขาได้เงินโบนัส
ไม่อยาก
เอาเก็บไป
จาก โรงงานเขาก็เลย
แกะไม่ได้
พาไปเลี้ยงเนื้อย่างเด้อจ้ะนี่ ตอนไปกินก็เนื้อย่างก็ไม่ได้ทายท่ามอะไรจะเพราะว่าไปร้านเนื้อย่างเขาก็เปิดเพลงเปิดอะไรพี่โยก็เลยเออ คนเข้าก็หลายด้าพี่โยก็เลยถือโอกาสไม่ถ่ายทำเดี๋ยวจะไปรบกวนเขาด้าเนาะจ๊ะ
ได้ อันนี้
ก็เลยว่าเดี๋ยวให้น้องแกมาเปิดขนมเปิดอะไร
อืมเต็มกันนั่นนี่
อุ้ยรอบนี้ได้ทิ้งก็ยังหลบเพราะตอนนั้นก็ได้อันนี้
อืม
รอบนี้ได้ที่นี่
อืม
ได้ ก็ขนม ไม่ไม่
ไม่ดีก็ขอบคุณแทนน้องเกมด้วยเด้อจ้ะเด้อที่ได้ขนมได้ได้มาให้น้องเกมกินจ้ะ
มีช้อนไหม ช้อน
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ที่เมตตาน้องเกมนี่ กินกันแก้มออกกันจะไม่ จะท่วมจมูกหมดแหละนี่
ยิ้มใหญ่เลยจะดีใจใหญ่เลยนะ
ขนมหวานหวานนะหวาน หวาน หวานเหมือนบรรยะบรรยังให้เลย เต็มเบิดมา
แกะหมดทุกอันเลย
อืม แกะไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยมันมีอีก
อืมโอ้มันมีใจยังไงเนี่ยอะอย่างงี้
ตั้งสี่ห่อ ใช่ก็ยายลองกิน
อืม อืมดูแล้วยังกันนี่มันมีไอ้ช็อกโกแลตอยู่ข้างในใช่ไหม
อืม
เห็นไหม น่ะแม่มันเป็นรสแบบไอ้นี่น่ะไอ้สีชมพูมันนี่
อืม หวานเจี๊ยบ
ส
โอ้แมงก็เต็มหัวยายเลย
สตรอเบอรี่ไหมเนี่ย
ใช่
รสสตรอเบอรี่ ไม่ให้แม่กินเลยดิ
ไปลองชิมไหม
อร่อยไหม
อืมแจกเสื้อดัน
กองมันอ่ะ
เสื้อจะชอบไหนก็เลย
จะแบ่งอันไหนให้น้องเติร์ด
เติ ร์ด
อืม
อะไร
หวานหวาน
เอาอีกไหมอันเนี้ย
อันนี้ได้แล้วก็จะเข้านอนเลยเด้อจ้ะนี่ ขอบคุณนะจ้า
ขอบคุณ
<laughs> ได้เดี๋ยวจ้ะ
มากๆเลยค่ะ
<laughs>
ไม่ดีก็จะเขานอนเขานั่นแหละน้องแก้มกำลังนั่งกินอยู่
เก็บเอาเอาไปเก็บแล้วเดี๋ยวน้องแก้มจะเปลี่ยนใจ <laughs> หญิงจะเล่งแลดูอยู่นะ
แก้มแบ่งให้น้องเติร์ดแต่แม่ลูกมีอะไรเนี่ยหนูจะแบ่งให้น้อง
อืมแบ่งอันไหนหนูจะแบ่งหนูเตอร์ก็แบ่งเอา
ขนมเนี่ยก็มีสองถุงหนูก็แบ่งให้น้องถุงนึงต่อลูกเออนี่ เออนะเนอะ ก็ไอแนวเนี่ยกองกองเออ
อืม อย่าลองน้องมาก่อน
เออเอาถุงนะใส่ให้น้องนะ หนูลูกเอาถุงเลย
ให้อันนี้น้องสองอันเพราะเดี๋ยวกล่องนี้ก็มี
หนูเอาถุงหน่อย
เฮ้ยเหมือนกันเลยเป็นกล่อง
หนูลูกเอาถุงมาเถอะลูก
ให้น้องเถอะน้องจะไปบ้านเนี่ย
โอเค มาลงมาก่อนเร็ว
เอาขนมก็เอาไปยื่นให้น้อง น้องจะไปบ้าน
อันนี้ลูกหลานก็มารวมกันเดี๋ยวจะนี่เพราะว่า
เออดีมาก
ไปกินเนื้อย่างมากันนะจ๊ะก็เลยกลับมารวมตัวกันอยู่
มีก่อน
สมอะไรลูกป่ะ
เอานี่แหละ
เองจ้ะ
ขอขอดูน้องแก้มขอกองดูลูกหมดมันหมดมันจะเข่าไหมลูกเนี่ยนะ
ขอฟองด้วยขนมเก็บใจลูก
ขอดูอะ ให้หมดมันออกเออนะใส่มันขึ้นก็ตอนที่ป่าเอาวางไว้เลยแหละ น้องเนยก็นอนอืดลืดอาลาดนอนอยู่ในเปกินขนม
ไม่มีแล้วนะ ก็เหลืออยู่
เพราะว่าถ้ามันไปบ้านหนูหนูก็ต้องไปแยกออกมาอย่างเดี๋ยวมันขึ้นคืนนะลูก
พอแล้วมันออกแล้วอะ
ยังเหลือสองตัว
เหลือสองตัว
นี่จะ พอได้รวมตัวกันวันอาทิตย์วันอะไรก็มานั่งพูดนั่งคุยกันอยู่นี่แหละจ้ะนี่
เดี๋ยว เห็นเพิ่มมาเรื่อยๆ
ลูกหลานเต็มบ้านจ้ะนี่ วันนี้พอไปรวมกันจริงๆแล้วนับได้ก็สิบห้าคนรวมแมรี่ก็สิบหกคนเด้อจ้ะ
มันไม่ออก
ครอบครัวพี่โยที่รวมกันแล้วรวมหลานสะใภ้รวม
มันก็จับมันออก
อะไรด้วยนี่
ไม่ได้
อันนั้นก็น้องไนนะจ๊ะ ลูกชายคนที่สองของน้องนิ้งนะจ๊ะนั่นน่ะ
อืม
นั่นก็น้องแนทคนโตของน้องแนนนั่นแหละจ้ะ
อี กระเด้งออกเองเลย
ไหน
อยากเห็นอันเนี้ย
ดูแกะดูว่าลูก แกะได้ไหมน่ะ
ต้อง ใช้แรง
ไม่เรียน
นายพี่น้อย
ไปบอกตัวว่าที่เราถึงบ้านแล้วเรียนเดียว
บอกตอนไหนบอกตอนไหน
อ่ะหนู แอบ
เนาะเรียนเนาะ
อืม
เดี๋ยวแม่กินพวง
กันเห็นไหม
ไม่ได้พูดเลยจ้า
เฮ้ย
เรียกสองสามคนกันดี
เรียกที่ไหนทำไม
พี่นายแย่ให้เด้อ หมดก๊อต
อืมหมดจักกล่องนั่นดิ
เขย่าเมื่อกี้
ไหนหมดยัง
นี่แน่
เนี่ยเนี่ย
ได้ยัง
หนูก็ใส่ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวนั้นหนูก็ไปถ่ายออกแล้วก็หาของใส่ไว้ดีๆ
โอ้โห นี่กัน
ลองยัง อันที่เหลือเก็บไข่กล่องก่อน <laughs>
ปะนี้ชกถ่ายรูปมาเลยรับฟ้าเมื่อกี้
นาง
อะไร
ไม่มีใครแกะได้เลยนี่
ไม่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 แกะ
ลองโทรศัพท์ไหลตกนั้นน่ะนะ
ใช่
บาทไหนวะ
มา
อันนี้หมดฟัดแล้วมาลวก
อืมแกะกินแต่หนึ่ง
กันเลย กิน
เรือเรือเรือ
แม่กินไหม
เอากระเป๋าใส่ได้
ไอ้เกีย
หนูยังไม่กินหรอกเพราะว่ามันเค็ม เอามา
อืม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 เดี๋ยวขาก็อียายฮัก
เอามาเดี๋ยวลองหยิบเอ
มันยีบาดมือ
ง
อันนี้อะไรอยู่เนี่ยนะ
มีได้อีกแล้ว
อืม
รอบนี้ได้ที่ปั๊มด้วย
เอา เอา
เรียบร้อย
อืม
อืม
ที่ถ่ายรูป
ชอบใจไหม
ถ่ายรูปกันยัง
ขอบใจอีกครั้งนะคะ
ถ่ายสวยทำสวย
ไม่ได้หมายถึงชอบไหมเนี่ย
ชอบใจเลย
อืม ขอบคุณป้าเดือนเพ็ญดีๆลูก สวัสดีขอบคุณดีๆพูดเพราะๆขอบคุณใคร
ขอบคุณค่ะ ที่ส่งมาให้หนูค่ะ
ขอบคุณใครคะ
ป้าเรือนเพ็ญค่ะ
เออ
ไปกิน
อะไรเอาเขาเอาออกอะไรอีก
เอาลงเลย
มันดีแกะ
ที่เหลือก็เก็บใส่กระเป๋า
อืม
อยาก
แก้มก็เลือกเขาเลือกออกให้จันนี่
จะดูสี
ยิบเข้ายิบออกอยู่
สี
เอาแม่ยังไม่มาเลย
กินเนื้อย่างมาอิ่มแล้วก็เลยนี่
ฮะ
แม่
นี่
ยายก็ไม่เก็บต่ำนี่
เอาย่างนี่เอาให้น้องแกไปดู
นี่นี่นี่ ไม่
แนท
ไม่ห่วงเก็บเลยนี่
แน่
เนื้อย่างแม่เองเนาะ
ยาย
เนื้อย่างแม่นี่เดี๋ยวนี่มาบ้างไปนี่เดี๋ยวหมาก็ขาบไปกินหมดนี่
รู้ สีเรืองแสง
คืออะไรลูก
มันเป็นสีออกเรืองแสง
เข้าไปทำอะไรล่ะ
ที่ว่า ไว้ระบายสี
อืม
ได้มาสามอันสีฟ้าแล้วก็
เอฟ ซี ดูเดี๋ยวจะว่าน้องแนทกับน้องเกมหน้าตาเหมือนกันนะพี่กับน้อง
เหลือง
<laughs> พี่สาวน้องสาวนะจ๊ะน้องต้นกล้าเป็นคนกลาง เนี่ยจ้ะน้องแก้มก็ดีใจภูมิใจหลายเด้อจ้ะนี่ได้ของ
ตื่นเต้นเลยน้องแก
ขนมได้
ตื่นเต้วเลย
ของฝากชวนแกะตั้งแต่เมื่อวานเลยจ้ะของมาถึงแต่เมื่อวานแต่ว่าพี่โยก็ ติดนู่นติดนี่ก็ไม่ได้แกะจักทีนะจ๊ะนี่วันนี้ก็เลย กลับมาจะกินอย่างน้องแก้มบ่อยากเห็นว่าได้ของฝากอะไรวะ เลยมาชวนแกะนะจ๊ะนี่
ดูอีก อันนี้ก็เหมือนอันนี้หรือเปล่า
เน็ตเอาไข่ไหมล่ะ
เหมือนกัน
ฮะ
อืม
ไข่ นั่นน่ะไข่ยังไม่ได้
สีน้ำเงิน
คืออะไรหนูแกะดูเยอะเลยนะ
เอาว่าเพลงนั้นก็ได้
ใจแม่ใจ
คือสี
อืม
อืมสี
มาทำไมมากินนี่กับพี่ต่อนี่
อันนี้
ก่อไฟเถอะ
น้องต้นกล้ากับแฟนเด้อจ้ะนี่
สวัสดีครับ
รีบออกว่ายาย
พากันมาจะกินเนื้อย่างก็พากันมารวมอยู่กับบ้านยายน้องนิ้งก็นู่น
ยายวีรู้ว่าร้านจะมากินเลยยัง
อันนี้เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพใหญ่วันนี้
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้พอปรุงกันนี้
เด้อจ้ะนี่ สิบห้าคน
ยังเลย
<laughs> รวมยายเด้อก็เป็นสิบหกคนนะจ๊ะนี่
ยังเลย อุ้ยสะดุ้งหมดเลย
เอามาไหนมาทำไม
หลุดตกตะลุกเนาะนั่ง
อ่ะเอาไป
<laughs>
มาทำไม
ไปจ้ะ
มาทำไม
เนี่ย
ไปจ้ะ
เก่งไว้ให้
ต้องบาดเราคือ
แบ่งพี่ชายกินได้ด้วยจ้ะนี่
ทำไมล่ะ
นี่จ้ะครอบครัวพี่โยเอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็พามาดูน้องแก้มแกะกล่องนี่ดีใจเลย
อันนี้ก็สีเดียวกัน
พี่โยก็ต้องขอ
ได้ สีมาสามอัน
ขอบพระคุณพี่เดือนเพ็ญมากๆด้วยจ้าที่ช่วยส่งขนมส่งอะไรมาให้น้องแก้มนะจ๊ะ ส่งมาบ่อยจ้ะนี่ พี่โยก็ขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะ
มันใส่ไม่ได้มันสูง
เอาเลย พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดี้จ้า
เต็มกล่องอายะหมดเลยนี่ดู
รัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
ครอบครัวตัวกลมเด้อจ้านี่แม่ดู พากันนั่งเต็มกล่อง หมดเลยนี่ ลูกหลานสะใภ้หลานชายหลานนั่นก็มากันเต็ม
คือเยอะอะยะกันไปหมดเลย
ประมาณไม่แต่ หลานสะใภ้เลยจ้ะ
ไม่ได้มีลูกกับไผ่นี่